คลิปนี้นะคะโบจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟนำเที่ยวกันค่ะ โดยจะเริ่มจากกรุงเทพหัวลำโพง ไปยังสถานีปลายทางจุกเสม็ด ค่าโดยสารนะคะจะอยู่ที่ 170 บาททั้งไปและกลับเลยค่ะ โดยรถไฟสปรินเตอร์ 997 และ 998 เป็นรถไฟด่วนปรับอากาศนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นเดียวที่เปิดใช้อยู่ในขณะนี้ เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์วันละ 1 รอบเท่านั้นค่ะ รถไฟจะออกจากหัวลำโพงในเวลา 6:45 นาทีถึงสถานีปลายทางเวลา 10:10 นาทีค่ะ ขากลับจากจุกเสม็ดเวลา 15:30 นาทีถึง 18:55 นาทีใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมง 25 นาทีนะคะ ส่วนใครจะไปลงที่พัทยา ตอนนี้ก็มีให้เลือกลงตลาดน้ำสี่ภาคและสวนนงนุชถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 7 เมษายน พศ 2567 นะคะโบจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่ หาดนางรำนางรองนะคะ โดยขึ้นรถไฟนำเที่ยวนะคะ จากหัวลำโพงไปจุกเสม็ดนะคะ สถานีปลายทาง คนละ 170 บาทนะคะ ซึ่งโบก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอขึ้นรถไฟนะคะในเวลา 6:55 นะคะ รถไฟก็จะออกเดินทางค่ะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศนะคะ บนรถไฟนำเที่ยวสายจุกเสม็ดดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเหมือนเปิดเส้นทางเนี้ยล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าโบเนี่ยยังไม่เคยที่จะได้ไป สายนี้เลยนะคะ ซึ่งสายนี้จริงๆแล้วอ่ะมันผ่านหลายสถานที่ท่องเที่ยวมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบไปบางแสนพัทยา อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศนะคะบนรถไฟกันค่ะ
อันนี้จะเป็นรถสปรินเตอร์นะคะ
จะเป็นแบบเบาะ นั่งแบบสบายมากเลยทุกคน ก็โบเลือกไว้นะคะ ที่1กับ2นะคะ อ้อเจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนนี้นะคะทุกคนโบก็ขึ้นมาบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่นั่งของโบนะคะ ก็จะเป็นหมายเลข1กับ2นะคะ ที่จองมา แล้วตอนนี้นะคะรถไฟก็เคลื่อนขบวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตึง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  ก็ออกตรงเวลามากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ลืมถ่าย ตอนนี้ 6:51 นาที โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุกเสม็ดนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนโบก็มาถึงที่สถานีจุกเสม็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาโดย รถไฟขบวนนี้เลยค่ะ 997 นะคะ ตอนนี้ก็มาตรงเวลามากๆเลยนะคะ มาถึงตอน 10:10 นาที ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสถานี จุกเสม็ดนะคะ ซึ่งเป็นสถานีปลายทาง ช่องซื้อตั๋วนะคะจะอยู่ทางด้านใน แต่ว่าเราซื้อมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็แค่มาตามเวลาขากลับนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนโบก็ได้ ซื้อตั๋วนะคะ เป็น ตั๋วที่ขึ้นรถสองแถวนะคะ ไป หาดนางรำนางรอง หรือว่าไปเรือจักรีนฤเบศรนะคะ ไปกลับเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ 40 บาทนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นบัตรแบบนี้มานะ ถ้าเราไปเที่ยวที่เรือเสร็จปุ๊บ แล้วเราอยากจะไปหาดนางรำนางรองต่อนะคะ ก็แจ้งที่ พี่พนักงานรถสองแถวไว้นะคะ ว่าเราจะไปเขาก็จะนัดแนะเวลากับเราเนาะ
คนมันจะกลัวดำอะไรขนาดนี้
เอาทุกเม็ด
เกิดการวุ่นวายไปถึงสถานีแล้วมันไม่ได้ลงตัวเองคนเดียว โดนกันอีก <laughs> เดี๋ยว กว่าจะถึง
ตรงสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะคะ ก็จะมีรถสองแถวนะคะ มารอรับบริการนะคะ จะมีไปหาดนางรำหาดนางรองนะคะ แล้วก็มีไป เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ว่าอยากจะไป ลงที่ไหนนะคะ ค่าบริการนะคะอยู่ที่คนละ 40 บาทนะคะ ถึงเรือแล้วไวมากเลย
ฮะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
<laughs> ทำไมมันไวจัง
ถึงไวมาก
รอตั้งนาน
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่จอดรถเนาะ
แล้วนะ นั่งมาไม่ถึง5 นาทีนะคะตอนนี้ก็เราถึงเรือแล้ว
ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะ
ใช้ระยะเวลาในการรอรถประมาณสัก10 นาทีได้นะ
<laughs>
ไป ใช่
5 นาที
รอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นะเดี๋ยวจะมีรถมาจอดตรงเนี้ย
11 โมงเท่าไหร่นะคะ
สัก5 นาที
5
อ๋อค่ะ
หลีกให้นิดนึงเพราะว่าอีกคันเขามาก่อนเขานัด11
นาที
โมงตรง
ได้
เราก็เหลือให้สัก5
อ๋อ
นาทีเพราะเรามาช้า
11 โมง 5 นาที
จอดตรงนี้ตอนไหนก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จอดรถนะคะสำหรับคนที่นำรถมานะคะ เรือจักรีนฤเบศรนะคะ ถือเป็นสถานที่ราชการนะคะ ก็ต้องแต่งกายให้สุภาพด้วยนะคะ เยี่ยมชมเรือไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวคงต้องไปซื้อกางเกงดีกว่า จะไม่งั้นมาแล้วเดี๋ยวเสียเที่ยว <laughs> พี่เดี๋ยวเราไปซื้อกางเกงดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเสียเที่ยว พวกกางเกงช้างอะไรอย่างเงี้ย จะได้ขึ้นเรือกับเขาด้วย
ต้นมันในเนี้ย
พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบร้านค้าขายกางเกงให้เปลี่ยนด้วยนะคะทุกคน <laughs> ซึ่งเราคงต้องซื้อ1ตัว แล้วก็มีร้านขายน้ำขายขนมอะไรอย่างงี้นะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ ก่อนที่จะออกไปเจอเรือจักรีนฤเบศรนะทุกคนก็มีของขายหลายร้านเลยนะ มีร้านไอติมร้านเครื่องดื่มร้านสมุนไพรนะคะ ร้านอาหาร แล้วก็มีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
เรือรบหลวงจักรีนฤเบศร
ว้าว <laughs> เรือรบใหญ่มากเลยทุกคน เรือจักรีนฤเบศรนะคะ ใหญ่มาก
มีคนมาป่วนอ่ะ
เป็นเรือรบอย่างกระตึก10ชั้นนะทุกคน ด้านหลังของโบนะคะ ก็จะเป็น เรือรบจักรีนฤเบศรนะคะ นี่นะคะรถติดมาก
เวอร์มากอะไรมันเพิ่งมาติดอยู่ตรงนี้
พี่ใจเย็น
ทำคลิปแบบว่า
พี่ใจ
หลอกลวงประชาชน
โอ้ยรถติดมากเลยอ่ะ
มันติดแค่ตรงเนี้ย
โอ้อะไรนะคน60ล้านคนมารวมตัวกันอยู่ที่หาดนางรำนางรอง เขามาดูหนูรำมาถึงหาดนางรำแล้วนะคะ แล้วก็มีแต่ที่จอดรถ เอ้ยไม่ใช่ มีแต่รถมาจอดเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็เขียนป้ายจำกัดความเร็ว นี่ก็ไม่ได้เร็วแล้วนะ โอ้โห คนมหาศาลเลยอะ
ถ้าจะมีที่นั่งนะดีนะเราเสือมาด้วย
<laughs> พี่เชื่อไหมว่าหนูเอาเสื่อมาด้วยนะเนี่ย เพราะว่าดูรีวิวอะ เต็มหน้าหาดเลย แม้กระทั่งเสื่อยังหาที่ลงไม่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หาดนางรำเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆบนรถแบบคุยกันสนุกสนานใจดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะ มาหาอาหารกินก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าหิวมากเลย โอ้ ร้านอาหารของกินนะทุกคนคือเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย คือน่าทานทุกร้านเลยอ่ะ เลือกยากจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้นะคะทุกคนโบก็อยู่ที่หาดอะไรเอ่ยให้ทายเตรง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 เตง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 ถูกต้องค่ะหาดนางรำนั่นเอง
ไม่ใช่
ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11:35 นะคะ ก็ หิวข้าวมากเลยก็เลยมากินที่ร้านอะไรนะคะ ร้านสโมสรหาดนางรำนะคะ ก็มีที่นั่งมี ร่มเงานะคะ ที่ไม่ต้องโดนแดด แรงๆ ก็มีหลังคา มีอะไรนะคะ เราก็เลยมา ประจำอยู่ในตรงนี้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะกินอาหารกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะลงไปเล่นน้ำจ้า จะบอกว่าที่หาดนางรำนะคะ กับหาดนางรองเนี่ยมันจะอยู่ติดกัน โดยมีโขดหินเนี่ยนะ แบบอยู่ขั้นกลางระหว่างกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปแต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ เพราะมันร้อนมาก ก็ ที่นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทหารเรือนะ ก็อยู่ในการดูแลของทหารเรือก็จะปิดในเวลา 18 นาฬิกานะคะ แต่เราคงอยู่ไม่ถึงเพราะว่าเราจองรถไฟนะคะ รอบขากลับนะคะ เราต้องไปรอที่ท่ารถตอน 2:30 ใช่ไหมคะ ประมาณ 2:30 แต่ว่าน่าจะต้องไปก่อน <laughs> เพราะรถไฟออกประมาณบ่าย 3 โมง ขากลับนะคะ เราจะกลับสปรินเตอร์นะคะ 998 โอเคนะคะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลัง ของหาดนางรำ ซึ่งแบบน้ำใสมาก ไม่ไหวแล้ว กินเสร็จจะรีบลงไปแช่น้ำ อยากเล่นน้ำใจจะขาดร้อนๆ นอกจากหิวข้าวแล้วเราก็หิวน้ำ สั่งมาเป็นกระติกแบบนี้เลย ไม่ใช่
ไม่
อันนี้เราสั่งเป็นน้ำแข็งเปล่า
ต้องบอกว่าดีนะที่เนี่ยเขามีขายน้ำเป็นกระติกคือแบบเป็นแก้วมันไม่อิ่มตอนนี้ค่ะเธอซื้อมาเป็นกระติก
คืออากาศที่ว่ามันร้อนขนาดเนี้ย เราไม่สามารถกินกันเป็นแก้วแก้วได้อะเรากินกันเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ชิง ชิง กินกันเป็นกระติก หนึ่งขวดเต็มเต็ม ชื่นใจ โอ้ยลมเย็นๆกินน้ำอัดลม <laughs> มันฟินมากเลยนะ นี่ดีนะที่ลมแรง ถ้าลมไม่แรงแล้วก็ อาหารของเรามาแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นทอดมันปลากรายนะคะ กลายเป็นปลาฉลาม พร้อมกับน้ำจิ้ม หวานๆนะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้ แซ่บๆตึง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  โห กุ้งตัวเริ่มเลย <laughs> มีเห็ดด้วย เราสั่งมาแค่นี้นะคะ ก็ไม่อยากให้อิ่มจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินเสร็จแล้วเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะ ไข่เจียวเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ น่ากินไหม ตึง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 นี่ทุกคนดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้เลยนะ ไข่เจียวฟองเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่ร้านเนี้ยอาหารไม่แพง เดี๋ยวจะสรุปราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะบอกว่าราคานี้นะ กับบรรยากาศเนี้ยนะ มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ นอกจากหาดนางรำและนางรอง <laughs> มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าค่ะ เริ่ม ตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศชายหาดนางรำนะคะ ทุกคนโหคนเยอะมาก โอ้ข้างบนเหมือนมีคาเฟ่เลย ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาจนถึงสุดหาดนางรำไม่ใช่สิเรายังไม่ได้เดิน <laughs> เราเพิ่งมาเริ่มต้นที่ตรงสุดหาด <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโขดหินแล้วก็มีสะพานไม่แน่ใจสะพานอะไรนะสะพานปลาบำรุงคลื่นแรงมากทุกคนดูดิ ตึงตึงตึงน้ำใสมาก น้ำใสเป็นสีเขียวน้ำทะเลเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ คลื่นแรงด้วย ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณแบบโขดหินน่ะ มันไม่ใช่จุดที่เอาไว้เล่นน้ำอ่ะ มันเดินแล้วมันเหยียบก้อนหินอ่ะ เจ็บมากเลย ถ้าจะเล่นน้ำอ่ะมันต้องไปแบบกลางๆอ่ะ อันนี้มันใกล้หูยดูคลื่นดิ วันนี้ที่มาทุกคนก็คือแบบเป็นวัน ชนกับวันหยุดนะคะตะเลิกอะค่ะ คือแบบคนเยอะมาก เกาะที่เราเห็นด้านหลังนั้นเป็นเกาะนางรำนะคะ ทุกคน แต่วันนี้จริงๆแล้วเกาะไอหาดนางรำกับหาดนางรองอะจริงๆแล้วมันอยู่ติด กันนะ แต่ว่าไปไม่ได้ไปไม่ถึง ดูน้ำใสมาก คือเวลาเรามีจำกัดอะเราไม่ได้ขับรถมาเนอะเรามาด้วย รถไฟอะไรอย่างเงี้ย ใช่ โอ้ยคลื่นแรงมาก
ตรงนี้มันย้อนแสงต้องประมาณ
ทะเลสีดำ สีดำ เดี๋ยวเรารีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเนาะเพราะเดี๋ยวไม่ทัน รถไฟประมาณกี่โมงนะพี่
บ่าย 2
บ่าย 2 โมง
ไอ้บ่าย 3
บ่าย 3
แต่ว่าสองแถวเขาก็นัดตั้งแต่บ่าย 2
โอเค รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะ ทุลักทุเลมาก อุ้ย เข้าฝั่งอย่างเรา
<laughs> ไปดีกว่า ล้มลุก
เดี๋ยวก่อน
ล้มลุกคลุกคลานมาก
ว้าย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวโบจะต้องรีบไปตรงจุดที่เราสองนัดกับรถสองแถวเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะย้อนกลับไปที่ สถานีจุกเสม็ดนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวหาดนางรำนางรองนะคะ การมาด้วยรถไฟนำเที่ยวนะคะ จะมีเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นรถสปรินเตอร์นะคะ เป็นรถแอร์ รถปรับอากาศชั้น 2 นะคะ คนละ 170 บาทนะคะ ขาไปแล้วก็ขากลับราคาเท่ากันเลยนะ มาทริปนี้นะคะ one day trip ก็ถือว่าสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เวลามาก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องอาหารการกินนะเพราะว่ามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากช่อง Bowbowstory ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คนเยอะมากเลยนะทุกคน คือทุกอณูอ่ะ มันเต็มไปด้วยคนแล้วก็แบบเสื่อทุกผืนนะ ยังไม่มีที่ลงอะล้นออกมาจนจะถนนอยู่แล้วทุกคนดูดิ คือล้นมาก นี่ถนนนะทุกคนซ้ายมือ สองข้างทางนะคะเขาก็มี เอ้ยไม่ดิข้างทางเขาก็มีของขายแต่ว่าให้ขายอยู่ด้านซ้ายนะ โอ้ย กำลังจะเดินไปขึ้นตรงจุดสองดาวเหนื่อยมากดูกระเป๋า ตึ้ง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  กระเป๋าอย่างตุงอะ
ทางก็พอรับได้แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงท่ารถสองแถวนะ
ถึงท่าเราสองแถวแล้ว
ที่เราจะเดินทางไปยังสถานีรถไฟ
เราจะต้องมาขึ้นไปคนแรก จะได้ไม่ช้าจนเกินไป
ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงพอดิบพอดีนะ
ขึ้นคันนี้เลยหรือเปล่าคะ
โอ้ยังไม่รับไม่ได้หนูออกไม่ได้
ยังไม่ปิดคลิป
งั้นหนูขึ้นเอากระเป๋าไว้วางก่อน ตึงตึง
นี่ออกก่อนผมออกก่อนเนี่ย
ผมจะออกแล้วยังคอยอยู่นั่นแหละคอยตรงที่ลงรถนั่นแหละนะ คนกำลังขึ้นรถอยู่กำลังออกไปนะ คอยครับ ไม่นาทีไม่ได้บอกไม่ได้คอยนั่นแหละ
งั้นหนูเอากระเป๋าไปวางก่อนได้ไหมคะ
คอยได้เลยนะ
จ้า
ค่ะ
2:40 ไปแหละออก 2:40เลย
ขอบคุณค่ะ ตึ๊ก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 
ครับประมาณนั้นครับ
โอ๊ย
โอเคครับ
อุ้ย
ครับผม
เจ็บไหม
โอ้ my god
อันนี้ถ้าทางคนจะเยอะ
ฮะ
เอ้ย
เดี๋ยวเต็มก็ออกได้ครับเป็นนั่งรอที่สถานี
เราขึ้นไปคนแรกเลยนะคะทุกคน
ถ้าเต็มก็ออก
นั่งรอสถานีดีกว่า
ขึ้นไว้ก่อนแหละ
นะอันนี้คอยได้ไหมครับ
ประวัติหาดนางรำนะคะก็ <laughs> มันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องลี้ลับอะเมื่อสมัยก่อนอะมันจะมีเกาะเกาะหนึ่งซึ่งมันไม่มีคนอยู่อะแล้วมันอยู่ตรงข้ามกับ หาดหาดเนี้ยแล้วหาดเนี้ยเดิมทีก็ไม่มีชื่อแต่เกาะนั้นน่ะมันชื่อเกาะนางรำวันดีคืนดีอะชาวบ้านจากฝั่งหาดอะเขาก็ได้ยินเสียง เหมือนมโห โล
มโหรีมโหรี
มโหรี
มโหรีหกโรง
เออมโหรีโหมโรงอะไรเงี้ยแล้วก็ ได้ยิ เหมือนแบบได้ยินเสียงดนตรีไทยอะไรเงี้ย แล้วก็ในหลาย ๆ วันนะก็จะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่ตลอดเลย ก็เลย หลังจากนั้นมาชาวบ้านเขาก็เลยตั้งชื่อให้เหมือนกับเกาะนางรำเป็นหาดนางรำ
อ้าว แล้วนางรองอ่ะ
เรื่องมันน่ากลัวมากเลยอะ หนูว่ามันก็ใกล้เคียงกันอะ
นางรองนางรองคือใคร
นางรองก็คือเป็นนางมเหสีสอง
<laughs> ไม่น่าจะใช่แล้ว สิ่งที่เราฟังมาไม่น่าจะใช่แล้ว
เพลงเพลง
เราต้องไปเลือกดู <laughs> จากพี่ครูแล้วกัน